สวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
สวัสดีเมืองไทยวันนี้เชิญเที่ยวชมงานมหกรรม OTOP ระดับชาตินะคะจัดโดยกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยค่ะจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ6รอบภายใต้แนวคิดหลากหลายผลิตภัณฑ์สีสันภูมิปัญญาไทยนะคะซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่16มิถุนายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานีภายใต้งานนั้นก็จะพบโซนต่างๆมากมายค่ะอาทิโซนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งสะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณด้านโครงการในพระราชดำริต่างๆมากมายค่ะโซนจับคู่ธุรกิจร่วมมือพัฒนาและจำหน่ายสินค้า OTOP นะคะโซนจำหน่ายผลิตภัณฑ์มากกว่า 2,000 ร้านค้าโซนชวนชิมอาหารและเครื่องดื่มมีมากกว่า160ร้านค้าค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีโซนชุมชนท่องเที่ยวนวัดวิถีทั้ง4ภาครวมถึงจะพบกับศิลปินที่มีชื่อเสียงมากมายในงานอีกด้วยค่ะก็ขอเชิญให้ประชาชนเที่ยวชมมหกรรม OTOP ระดับชาติในครั้งนี้ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ